สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับ
ว่า
ตอนนี้พี่จะ ใส่ตะแกรงแล้ว
โต๊ะสนิท
พี่จะ ท้องฟางเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ดักไปห้องมินเบน มินเบน
อันนี้ใส่ตะแกรงแล้วครับ ช่วงบ่ายแล้วนะ ใส่ตะแกรงเสร็จทำอะไรต่อ
กลับบ้าน
โอ้จะกลับแต่บ้านเลยเมียก็ไม่อยู่กลับไปไหน
ฮักกิ๊กหนอ
เอาพี่กุ๊กดูครับ
ไม่ใหญ่
พี่จ้าพูดเองนะ <laughs> อย่าฟ้องพี่กุ๊กไก่เลย
พี่เลย เราจะดูชนิดว่าไอ้เป็นในชาวเวนจังหวัด
ดู ท้องฟางพี่จ้าครับเสร็จแล้ว ฝาบนก็เจาะรูใส่น็อตแล้วครับ เรียบร้อยครับท้องฟาง โอ้อันนี้ต้องเก็บสีหน่อยนะเนี่ย เดี๋ยว ซื้อสเปรย์มายิงหน่อย มันไม่สวย เนี่ยเอาสเปรย์มายิงหน่อย กันสนิมพวกนี้ก็ประกอบได้แล้วเนาะใช่ไหม
อ่าเราจำได้เนี่ยตัว
อ๋อใส่ตะแกรงก่อนนะ พอดีเราถอดถังแล้วเนาะ โอ้พิจะเนี่ย เนี่ยครับ ถ้าเราใส่ถังไปมันก็เกะกะนะ นี่เขา
โนกรอง
ได้จังหวะก็เลยใส่ตะแกรงก่อนเลย เดี๋ยวมาดูตะแกรงนะใส่เสร็จแล้วครับ เห็นไหม นี่นะ ตะแกรงเสร็จแล้วครับ ตอนนี้พี่จ๊ะก็มาลุยช่วงล่างแล้ว ถังน้ำมันใส่แล้วครับ เรียบร้อยนะ พี่จ๊ะมาลุยช่วงล่างแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มใส่กาดแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะได้ประกอบโซ่แล้วครับ ช่วงบนยังไม่ได้ประกอบนะ ยังไม่ได้ปิดฝาครับ ตรงนี้ฝาข้างแล้วก็ฝาข้างหน้า มาลุยช่วงล่างก่อน เหลือกระโปรงตรงนี้ครับ นี่นะ กับกล่องฟาง นี่พี่จะใส่การ์ดแล้วครับ ปีนี้เรายังไม่ได้ทำกาดยาวครับ งบไม่พอ ใส่อันนี้มันเหลืออยู่นะตัวใหม่กาดหลัง ตัวเก่ามันเบี้ยวเนี่ย กาดหน้าใส่อันเก่า เดี๋ยวปีหน้าเราจะทำกาดยาวครับทำกาดใหม่ ตอนนี้เขามาเล็งๆอะไรอยู่ จะทำอะไร ดุนล้อนำเหรอ เขามาขูดขูดล้อนำแล้วครับขูดหาเลขหรือเปล่า จะได้ใส่โซ่แล้วครับ เหลือไม่เยอะแล้วจะเสร็จแล้วครับ นี่นะ ฝั่งนี้ก็ยกถังน้ำมันขึ้นก็เสร็จแล้วครับ